ทางแห่งความดี เรื่อง บัณฑิตกับนินทาและสรรเสริญ บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมไม่หวั่นไหว ในนินทาและสรรเสริญ เหมือนภูเขาศิลาแท่งทึบ ไม่สะเทือนด้วยแรงลมฉะนั้น นินทาและสรรเสริญนั้น ท่านเรียกว่า โลกธรรม เป็น2 ใน 8พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า จริงอยู่ ในที่นี้พระผู้มีพระภาค ทรงแสดงโลกธรรมไว้สองอย่าง แต่พึงทราบว่า ทรงหมายเอาโลกธรรมทั้ง8ประการ โลกธรรม8นั่นคือ ลาภเสื่อมลาภ ยศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญ สุข ทุกข์ เมื่อใด บุคคลได้ลาภ ยศสรรเสริญ และสุข เมื่อนั้น พึงระลึกไว้ด้วยว่า ความเสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทาและทุกข์ก็ตามมา ในทางตรงกันข้ามก็เช่นเดียวกัน ชีวิต เป็นเสมือนคลื่นในมหาสมุทร ขึ้นลง ลงขึ้นอยู่อย่างนั้นตลอดไป บางทีมองผิวเผินอาจไม่เห็น แต่หากมองอย่างลึกซึ้งก็จะเห็น และเห็นได้ทุกวัน นินทาสรรเสริญนั้น เป็นเสียงจากคนอื่นที่มองตัวเรา บางทีก็มองถูก บางทีก็มองผิด หมายความว่า บางครั้งเราอาจเป็นจริงอย่างที่เขานินทาหรือสรรเสริญ แต่บางทีก็ไม่จริง การที่เขานินทาเราว่าชั่ว หากเราไม่ได้ชั่วจริง เราก็หาชั่วไปตามคำของเขาไม่ เปรียบเสมือนต้นขนุน ใครจะมาทักมันว่าเป็นสะเดา มันก็ไม่เป็นสะเดาตามคำทัก ในทางตรงข้ามก็เหมือนกัน ใครทักสะเดาว่าเป็นขนุน มันก็ไม่เป็นขนุน การที่ใครเขาเกลียดเรา หรือนินทาเราว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เป็นแต่เพียงความคิดเห็นของคนคนหนึ่ง ที่มีต่อเราเท่านั้น มิได้หมายความว่า เราจะต้องเลวตามที่เขานินทาว่าร้าย นอกจากเราจะไปทำเลวเขาด้วย รถยนต์คันหนึ่ง จอดนิ่งอยู่ในอู่ขายรถยนต์ คนมาดูบางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ ทั้งๆที่มันไม่เคยไปทำอะไร ให้ใครชอบหรือไม่ชอบมัน ความชอบหรือไม่ชอบของคน จึงขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเขาเอง รถยนต์ จึงมีหลายยี่ห้อ เพื่อให้คนเลือกตามอัธยาศัย มันแตกต่างกันไป ทั้งขนาด รูปร่าง และเครื่องยนต์ ในคนก็ทำนองเดียวกันนี้ เมื่อได้พิจารณาเห็นว่า ตนได้ทำดีตามกฎของศีลธรรมและสังคมแล้ว ใครจะนินทาว่าร้ายบ้าง ก็ไม่ควรจะต้องหวั่นไหวไปตาม ควรพิจารณาการกระทำชอบหรือไม่ชอบของตนเป็นที่ตั้ง เรื่องนินทาเป็นเรื่องธรรมดาของโลก เรื่องสรรเสริญก็เหมือนกัน ในการกระทำอย่างเดียวกันของเรา บางคนชอบก็สรรเสริญ บางคนไม่ชอบก็นินทาว่าร้าย บัณฑิตผู้จะทำงานใหญ่ ต้องมีใจมั่นคง ไม่หวั่นไหวง่ายในนินทาสรรเสริญ สุข และทุกข์ บางคนได้รับสรรเสริญมากก็หลงตัว แล้วยกตนข่มผู้อื่น เห็นผู้อื่นเลวกว่าตนไปหมด โชคร้าย เพราะเขาคนเดียว มองเห็นผู้อื่นทั้งหลายเป็นคนเลว ปฏิกิริยาก็จะกลับมาว่า คนทั้งหลายอื่น จะมองเขาเป็นคนเลว เลวตรงไหน เลวตรงมองเห็นผู้อื่นเป็นคนเลวนั่นเอง บัณฑิต ไม่ควรหวั่นไหวในเรื่องสรรเสริญหรือนินทา ควรควบคุมจิตของตนให้มั่นคง สำรวจความประพฤติและการกระทำของตน หากเห็นด้วยปัญญาแล้วว่า ดำเนินไปในทำนองคลองธรรมอันควรแล้ว ก็ขอให้ทำความดีต่อไปเถิด เฉยต่อเสียงสรรเสริญและนินทานั้น เพื่อมิให้กังวลเกินไป จะได้ตั้งใจทำความดีเพื่อความดี เพื่อความถูกต้อง เพื่อธรรม เรื่องประกอบ เรื่องพระลกุณฑกะภัททิยเถระ พระภัททิยเถระนี้ เป็นพระอรหันต์ แต่รูปร่างท่านเล็กคล้ายสามเณรน้อย ดังนั้น ภิกษุหนุ่มและสามเณรที่ไม่รู้ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ เมื่อพบท่านแล้ว ก็ลูบหัวท่านบ้าง จับหูท่านบ้าง ดึงจมูกท่านเล่นบ้าง พลางเย้าหยอกว่า พ่อเณรน้อย ไม่กระสันอยากสึกบ้างหรือ ยังมีความยินดีแน่นแฟ้นในพระศาสนาหรือ แม้อย่างนี้ พระภัททิยะก็หาแสดงอาการโกรธเคืองแต่ประการใดไม่ ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภาว่า ภิกษุหนุ่มและสามเณร รังแกพระภัททิยะเถระ อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ท่านไม่โกรธไม่ประทุษร้ายในสหธรรมิกเหล่านั้น น่าอัศจรรย์จริง พระศาสดาเสด็จมายังธรรมสภา ทรงทราบเรื่องที่ภิกษุทั้งหลายสนทนากันแล้ว จึงตรัสว่า อย่างนั้นแหลภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาพระอรหันต์ย่อมไม่โกรธ ไม่ประทุษร้าย เพราะท่านเหล่านั้น ไม่หวั่นไหว ไม่สะเทือน ประดุจศิลาแท่งทึบ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมไม่หวั่นไหว ในนินทาและสรรเสริญ เหมือนภูเขาศิลาแท่งทึบ ไม่สะเทือนด้วยแรงลมฉะนั้น